โอ้โห วันนี้มาอยู่ในเกม One Night at Flumpty's นะนี่ชื่อมันเราเล่นกันเลยดีกว่า มันต้องพูดอะไรมากมายละเป็นเกมแนวคล้ายๆกับFive Nights at Freddy's ตอนนี้ที่เล่นก็ ประมาณ คือก็คือค่ำแล้วพูดง่ายๆขี้เกียจนั่งกะเวลา โอเคนะ รู้สึกมันจะเข้าเกมช้าไปไหม เดี๋ยวขอตัดคลิปไปนะที่เกมเปิด เข้าเกมเสร็จนะ เอาไม่ต้องแล้วมั้ง <laughs> โอเคนะ นี่เป็นภาคหนึ่งนะผมเคยเล่นแต่ภาคสอง ซึ่งก็คือ ผมได้กรี๊ดกันเลยทีเดียวนะ ไม่เอาไม่กรี๊ดนะ อ้าวในห้องก็จะมีอะไรบ้างครับ มันขี้เลอะจังเลยวะไอ้เหี้ย โอเคนะนี่มีช้างมีอะไร ไม่มีอะไรดีนะ เหี้ย ไอ้อ้วน โอเคนะไอ้อ้วนไปแล้วใช่ไหมไปไกลเลยอ้วน ไอ้ไข่ ดูดีเด็กสงสาร ไอ้อ้วนเหี้ยแม่งเล่นซะกูตกใจอีกแล้วเหี้ย ไอ้เหี้ยไข่เอ้ย ไม่เป็นไรมิสเตอร์สี่เหลี่ยมยังไม่ไปไหนนะ ไม่ค่อยน่ากลัวนะ มิสเตอร์กระรอกก็ยังนั่งอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยแม่งใจหายไปเลยสัตว์ มิสเตอร์สี่เหลี่ยม ฮัลโหล ไอ้กระรอกไอ้เหี้ยกระรอกไอ้เหี้ย เกมแบบนี้ทำให้ผมกรี๊ดได้เลยทีเดียวนะ สวัสดีพี่อ้น โอ้ยอย่าโผล่มาแบบนี้สิกลัวด้วย คนใจแข็งขนาดนั้นน่ากลัว มิสเตอร์กระรอกนั่งขี้ต่อไปนะครับผม จะได้ออกจากโถส้วมนะครับ ขี้ต่อไปนะพี่ ขี้ต่อไปเหี้ยโอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย ขี้ต่อไปนะพี่ โอ้ยใจสั่นหมดแล้วนี่ตีหนึ่งนะจะจบไหมจะจบไหมเกมนี้จะจบไหม <gasps> ไอ้เชี่ยโอ้ย อะไรเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรนะ โอเคผมแค่สองภาคต่อๆเลยดีไหมน่าจะดีนะ โอเคผมปิดไว้ก่อนนะ เพราะมิสเตอร์สี่เหลี่ยมกำลังมานะ รู้สึกว่า ไม่ใช่มากไม่ โอ้ shit shit โอ้ my god โอ้ โอ้โอ้โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย โผล่มาแบบนี้กูก็วิ่งสิครับโอ้ โอ้ย โอ้ใจหายหมดเลย โอ้ แล้วผมว่าผมลองอีกสักรอบดีกว่าโอ้ย แม่งเอ้ย อะไรวะ สักรอบสักรอบ โอ้ยผมใจนี่หายไปตาตุ่มกันเลยทีเดียว อะไรวะ โอ้ยมัน โอ้ยไม่กลัวนะคือมันตกใจอ่ะ ไม่วิ่งไปหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ โอ้สัตว์ โหดโหดเออขี้กันให้ดีนะครับพี่ก็ลอก เมื่อกี้มันมาได้ไงอ่ะ สงสัยเป็นเพราะว่าเราเปิดประตูค้างมั้ง เพราะพลังงานก็ไม่หมดทีนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่เจอไข่ไก่ เออกูดุแล้วสวัสดีผมคือมิสเตอร์ไข่ไก่แห่ ไข่หน้าบ้าเอ้ย ไข่หม้อเอ้ยแม่งไม่ได้เหี้ยไม่รู้ใจสุด โอ้ย อย่าเล่นแบบนี้สิไม่เอาไม่เล่นไม่เอาไม่เล่นนะครับคุณไข่ไก่นะ คุณไปทำหน้าที่ไข่ไก่ของคุณต่อไปนะครับผม จงทำหน้าที่ของเจ้าต่อไปไข่ไก่ ใช่ไหม ใช่ ถุย ไอสัตว์เสียงไม่ค่อยมีเจ็บคอแป๊บ ไอ้เจอไข่ไก่จะมาทางไหนครับผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวนะ นะ โอ้ shit ปิดไมค์ทั้งสองทางแล้วแหละ โอ้โห มิสเตอร์กระรอกอยู่ตรงนั้นแหละมึงอะ มึงต้องไปไหนมึงอยู่นั่นแหละเออ ไม่เป็นไรใช่ไหม แหมไม่มีอะไร เอาสักกูตกใจเลย นี่ถ้าเห็นเว็บแคมถ้ากูเปิดเว็บแคมนี่คงจะเห็นกันเลยทีเดียวว่ากูทำหน้าเหี้ยอะไรเมื่อกี้ เอาจะปิดทำไมเยอะแยะพลังงานก็หมดแล้วหรอก พลังงานหมดนี่ผมเดี๋ยววิ่งกันเลยทีเดียว พอไม่อยู่ต่อก็อยู่ต่อเลยได้ไหม ทุยเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์สักรอบอีกดิ กระลอกนั่งขี้ไปนะมึง ไอ้ไข่ไอ้เชี่ยแม่ง อย่ามาได้ไหม ค่อย เดี๋ยวนะ ใช่ ใครครับคุณใครกระลอกอย่าวิ่ง คือผมลองเล่นไปแล้วรอบนึงนะโคตร เถื่อนนะเกมนี้ วิ่งกันเลยทีเดียวนะ ไม่ยอมพลังงานหมดหรอกเว้ย โอ้ยจะสลับกันทำไมเนี่ย โอ้ยเชี่ยกลับไปหมดไป มึงไม่กลัวนะครับผมบอกคำเดียว ตอนนี้เริ่มกลัวแล้ว กลัวในเกมนะบอกคำเดียว ร้อน มือนี่สั่นหมดแล้ว ไม่รู้มันจะมาตอนไหนเนี่ยก็ตี 2แล้วเนี่ย อย่าโผล่มาแบบนี้สิครับ ทำอย่างกลัวไม่ทำอย่างกูไม่กลัวอะไรเลยไอ้เหี้ย แล้วไอ้ไข่ ทำใจทำใจ ทำใจไว้ก่อน โอ้ยขอเวลาทำใจแบบ เฮียไอ้สัส ไม่ทันแล้วกูไอ้เฮียเกมกระตุก เชี่ยปิดปิดปิด ไอ้กระลอกเฮียเอ้ย แม่งก็เกือบไม่ทันอ่ะ ว่าอะไรวะ เกมแม่งก็ดันมากระตุกว่ะลีเฮีย กูนี่เท้าคางอะไรทีเดียว นี่กระลอกก็วิ่งมา ยูเซนโบะมึงยูเซนโบะเหรอ ครับเฮ้ยเชี่ยแม่งสองตัวเลยทีเดียว เฮ้ยไม่ ความร้อนของเกมนี่ทำให้ผม สะดุ้งกันเลยทีเดียว จิตใจนี่ไม่อยู่กับตัวแล้ว มิสเตอร์กระลอก นี่ก็จะตี 4แล้วก็จะจบแล้วนะ ก็ขอให้กูจบเถอะนะ ปิดประตูเลยทีเดียว เมื่อแคมนี้ <laughs> พลังงานเมื่อพลังงานร่อยหรอผมก็จะหยุดนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการ สวัสดีครับ แฮ่สวัสดีเอาไม่มี แฮ่ไม่มี โอ้ยมือสั่นหมดแล้ว จะมาจะปิดทำไมเนี่ย <gasps> ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ กูปิด โอ้ยเชี่ยตี 4แล้วตี 4แล้วตี 4แล้ว โอ้ my god มึงอย่าเพิ่งมาก่อนดิ พอเวลางานจะหมดแล้วมึงก็หัวขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้เชี่ยจะเล่นในพลังงานกูหมดใช่ไหมเนี่ย เฮียกูเจ๊จะแข่งขนาดนั้นเนี่ยบอกคำเดียว กูเล่นมาได้ถึงที่กูบุญแล้วโอ้ย มือมาเลย มึงไม่มาทั้งตัวเลยล่ะไอ้สัส เอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ไม่เชื่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮีย ไอ้กระรอกเฮียเอ้ยแม่งตายไอ้สัตว์เฮ้ยจะชนะอยู่แล้ว คุยแล้ววะ ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วก็สำหรับวันนี้ ว่าไม่ไหวแล้วหัวใจจะวายตายซะนะ สำหรับวันนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใน One Night at Freddy's ใน One Night at Flumpty's 2โอ้ยเฮียพูดก็พูดไม่รู้เรื่องแล้ว โอเคไปกัน สำหรับวันนี้ลาเพียงเท่านี้แหละโอ้โหร้อนชิบหายแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ